ใน 2 แมตช์แรกเนี่ยในการเรียนรู้ที่จะเอาแต่ละแต้มหรือจากการพยายามที่เอาชนะในแต่ละเซตเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับทีมเรามากนะครับ เราก็จะพยายามให้นักกีฬาของเราเนี่ย ทำให้ดีที่สุดอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ ดูเรื่องของการบริหารทีมให้เกิดความ balance ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เตรียมฝึกซ้อมที่จะ แข่งขันกับทุกทีมแล้วนะครับ แล้วก็ โดยภาพรวมทั้งหมดนักกีฬาทุกคนมีขวัญและกำลังใจดีมากนะครับ ต้องขอบคุณแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักกีฬาทุกคนนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ตั้งอกตั้งใจพยายามที่จะพัฒนาขีดความสามารถของตนเองนะครับ ไปสู่ในระดับ World Class ซึ่งทางทีมสตาฟโค้ชทุกคนเนี่ยก็ทราบดีอยู่แล้วว่า VNL เนี่ยหรือว่า World Grand Prix ในอดีตเนี่ยมันเป็น เกมที่พัฒนาแล้วก็สร้างนักกีฬาของเราไปสู่ในระดับ World Class ซึ่ง week นี้แหละครับก็เป็น week ที่สำคัญที่เราจะได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนานักกีฬาของเราทุกคน เราก็ อยากจะให้นักกีฬาทุกคนที่เราเลือกที่จะไปใน 16 คนนี้นะครับได้สัมผัสเวทีในการแข่งขันเนี่ยในทุกๆคนนะครับ